เรื่องราวดีๆของการส่งมอบกำลังใจให้แก่ผู้ที่มีภาวะออทิซึมทั่วโลกกันนะคะ เนื่องในวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วันที่ สอง เมษายนของทุกปีคุณผู้ชมคะ องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกนะคะหรือ World Autism Awareness Day ค่ะ เพื่อให้ประชาคมโลกตระหนักถึงการสนับสนุน การส่งเสริม การให้โอกาสและกำลังใจแก่กลุ่มบุคคลที่มีภาวะออทิซึมทั่วโลก ซึ่งมีสถิติเฉลี่ยในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ที่พบจำนวนเพิ่มในอัตรา หนึ่งต่อห้าสิบสี่ ของประชากรวัยเด็ก ในการวินิจฉัยก่อนอายุ สอง ปี โดยการวินิจฉัยแต่แรกพบ แล้วก็นำเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือแต่แรกเริ่ม และฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ จนหลายคนนะคะ มีการพัฒนาที่สมวัย และพบศักยภาพที่หลากหลายเพิ่มขึ้นด้วย และในปีนี้เองคุณผู้ชมคะ องค์การสหประชาชาติได้งดจัดกิจกรรมรวมกลุ่ม แต่ให้ช่วยส่งกำลังใจ ผ่านช่องทางสื่อสารระยะไกล สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และมูลนิธิออทิสติกไทยนะคะ ก็ได้มีการจัดทำคลิปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผ่านการไลฟ์สดในเพจ Autistic Thai Foundation และเพจสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับกลุ่มบุคคลที่มีภาวะออทิซึมทั่วโลกนะคะ จึงขอเชิญชวนช่วยกันแชร์ แบ่งปันกำลังใจต่อเด็กและเยาวชนค่ะ ที่มีภาวะออทิซึมและครอบครัว ในวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลก ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สามารถเข้าชมแล้วก็ให้กำลังใจผ่านทาง Facebook Fanpage Autistic Thai Foundation มูลนิธิออทิสติกไทยนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบ